ร้านเหนือเนตรนะครับผมก็ฝากทุกคนมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับผมแล้วก็โปรก็คือหนึ่งแถมหนึ่งนะจ๊ะ บอกไว้ก่อนนะ หนึ่งแถมหนึ่งนะอันนี้บอกก่อนเลย เราตามเขาไหมครับคุณป้อม ตามเขาดีกว่าจอดรอเขาดีกว่า จะได้ไม่ต้องดูทาง คุณป้อมหลับตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
ห้าโมง
ห้าโมง สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับอยู่ใกล้ทุกอย่างสะดวกมากใช่ครับก็มีโอกาสก็ทุกคนก็มาอุดหนุนกันนะครับที่เหนือเนตรนะครับผม เหนือเนตรนะครับ เหนือเนตร Hotel and Coffee นะครับผม ไม่ตกหรอกคุณพ่อสลักเขามีของดี รับรอง พรุ่งนี้มาลองกันนะครับพรุ่งนี้มาลองกันนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวผม ลองกันนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมขอดูก่อนแป๊บ ยี่สิบเจ็ดใบแดงนะครับทุกคนช่วยดันระบบติ๊งให้กันต่อนะครับตอนนี้นะอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดใบแดงนะครับทุกคนดันกันต่อนะ ทุกคน ดันกันต่อนะครับอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดใบแดงนะครับ คนละหนึ่งใบแดงสองใบแดงเด้อทุกคนช่วยกันนะ สวัสดีครับ ต้องรอเขาชี้แจงพรุ่งนี้อีกทีครับ ต้องรอเขานะ ทุกคนตอนนี้พี่นายอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดใบแดงนะครับช่วยดันกันต่อนะอีกสามใบแดงจะครบ สามสิบนะครับช่วยดันกันหน่อยนะ ใช่ครับเปิดในส่วนของคาเฟ่พรุ่งนี้ทดลองบทยังไม่ได้เข้าพักนะครับ อ่ะทุกคน เดี๋ยวเอางี้ เดี๋ยวแนทขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะไปไลฟ์
อ้าวไปไหนวะเนี่ย
ไปไลฟ์ต่อที่งานนะครับผม เขาน่าจะมีทางลัดของเขาแล้ว เดี๋ยวไปไปต่อกันที่ที่งานนะครับผมก็ฝากทุกคนด้วยใครที่เข้ามาดูก็อยากจะ มอบรางวัลให้แนทนะครับ ก็เชิญมอบได้เลยนะครับผม เชิญมอบได้เลยคนละหนึ่งใบแดงสองใบแดงนะทุกคนที่ช่วยกัน